เอ่อ
ไม่มา
อะไรของ
เออเอาเอา
ผมผมไม่เคยสัมผัสกับทอห้ามก่อนนะ
อ่า
เอาผมพูดจริงๆเอ่อพระพวกผมที่อยู่ทอสองที่อยู่อะไรต่างๆตอนนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม ผมว่า เฮ้ยแล้วคุณไปอยู่ไงทอห้าโรงเรียนเล็กอีกตาย ผมว่าพอผมได้มาสัมผัสนี่ ผมรู้สึก รักกับทุกคนเลย
อ๋อเอ้ยไม่เอา อย่าเลี้ยวเอาไปต้ม
นะ นางเน่งเน่งง่ายยิจิ
ไม่เอาไปต้มเป็ด
เอาเงียบก่อนดีตอนนี้อยู่ออกทีวีอยู่
ตายอยู่ตาย
แล้วก็ถ่ายอยู่ ครับ จริงๆนะ ผม ไอ้ยะพูดไม่ออกเลยพอพี่ล็อกพูดงั้น จริงๆงั้นผมชื่นชมนะโดยเฉพาะครูผู้ชาย
ใคร ใครล่ะ
ทุกคนเลยครับครูผู้ชายไม่ว่าจะเป็นพี่ที
เอาไม่เอาไม่ตุ๊ดไม่เอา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 
พี่ล็อก
นี่เราตุ๊ด
เอาอันดับหนึ่งเลยก็คือครูดนหลอก
ว่าที่ตุ๊ดอ่ะ
ตุ๊ดกับตุ๊ดเรื่องของมัน เราไปห้ามมันเบื่อ ก็มันเป็นเองอ่ะ
อ่า
เราจะไปทำยังไงได้เพราะชีวิตเรามันไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ
ไปดิไปดิ ไปดิ ไปดิ
แล้วก็เลือกเอง
ไอ้พี่บ่าว เบาๆให้ฟังก็ได้นะ
แล้วก็เลือกเอง
ไม่จริงๆว่าผมชอบสนุกแล้วผมชอบนะกับไอ้ไอ้อย่างเนี้ยแต่ว่าชีวิตของครูผู้หญิงผมพูดตรงๆเลยนะ ไม่รู้เขาอะไรนักหนา อย่าให้เขามาละลานอะไรก็พวกเราอะนะ อันนี้คือความในใจแต่ว่าครูผู้ชายทุกคนผมรักหมดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
โดยเฉพาะพี่ต้อมพี่วิทย์พี่ล็อก
แต่ น้องต้อมเป็ด
พี่ทีพี่โออะไรต่างๆ
ไอพี่ไอพี่ไอพี่เนี่ย
จะพูดใช่ไหมก็มาพูดตรงนี้สิครับ เพราะตอนนี้เขาออกออกไอ้นั่นอยู่ออกอากาศอยู่
ยู เอฟ ซี
อ่า
คือ คือตัวเราสับนี้นะน้องซ้ำนะน้องตีน้องตีโลเป็นไม่รู้ คือมันนี่ว่า ไม่คือมันนี่ว่า
ไม่นี่
รู้เลยไม่ต้องเล่นอะไรมารู้เลย
ต้อง ไม่ไม่แล้วแล้วจนกว้างกันว่า
อ่าพอเลย
ในการต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ย ปัญหาตัวเราแย่ นี่แหละน้องตกว่าง เป็ดไม่รู้แต่น้องทีบรู้แต่น้องทีบกลางมันซื้อนอนกิน ต้องยอมรับนี่นี่ มันให้กูโลตอนมันย้อนมันย้อนมันบอกว่าเหยียดแม่เมื่อกูโล
ขอไม้สักตัวได้ไหม
แต่ดูลักษณะน้องต้อมว่าน้องซักว่า พี่ทราบว่า พอเลิกพักวันนี้ว่า วันนี้ เราจะเลี้ยงเพื่อนพ้องน้องปี
นี่เราใช้สดกันเลยนะ
แต่ถ้าว่าซักโดยไม่อย่างนั้น
นี่เราใช้สดนะ
โดยไม่แค่จะแค่ต้องไม่รู้นะซัก
โอ้
ต้องเรามาเรียน สองน้องต้อมนะนี่คือบัง นี่นี่สักแอบปากไม่รู้ว่า พ่อมาเตะเราเองน้องตาน้องเตะเลยว่าพอเตะหยุด บางครั้ง ครูจะมาไหมแต่เราเราเองแล้วว่าไม่รู้ที่มันทุกอย่างแต่ไม่ให้แรงนะครูไม่รู้ตั้งแต่ครูนั่งเงียบแต่ลงเส้นยิ้มเลยว่า ของอนาคตเนี่ยมันที่เราตักบาตรกันนะนี่ตั้งเลย แต่บังคับน้องทีไปเลยว่าเนี่ยแรงแต่การนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่น้องต้องรู้ว่าจะเรียกว่ากันนี่ว่า เราไปจะมึงคือคือตรงนั้น โรงทิศไปตรงนั้น โรงทิศแมวไว้โรงทิศเมื่อตรงนั้นแต่บางดีใจนี่ถ้าน้องเตเลยว่า ถ้าเธอเริ่มมาตรงนี้กันตรงตัว มึงเคยได้ขึ้นตรงนั้น มึงแค่ที่จะช่วยเราก็มึงเรื่องกับกูแต่มันไม่ใช่ เมื่อเราเนี่ยมีการโต้เถียงกันนะ แกบังเนี่ยถ้าน้องทีเลยได้ยินอยู่ว่า มันไม่ใช่แต่รู้ว่าเรียกเลยออกมาเคนเส้นมาเลยเลย
ไปสรุปทีเดียวปีไหม
ไม่เอา แต่บังนี่ยืนยันของตอนมึงนามึงอย่าพลิกนะกูตายเลย ว่าต้องว่ามันจะให้เลี้ยงแต่ตัว แต่เราโคเคนเส้นหา น้องตอมนะนั่นคือ แต่ไม่น่ามันเป็นอะไรคือตรงนี้น้องตอมว่า
อย่าเสียบเลย
บังตัวสู้ตรงนี้แต่ไม่รู้บังคือบัง
เอา
นี่คือคือเอกว่าชอบในใจน้องตอม มันก็ว่า มันเฮงเดียวกัน อ่ะ
พอ
กูกูเราก็แหละแหละน้องกูไม่น้องตอมแล้วมันก็
เอกลักษณ์
น้องตอม
เอกลักษณ์ใครก็เอกลักษณ์มัน
เอาเอานายน้องตอม
มาอ่ะ
นะ
แรงล่ะ
เจเจน้องตอม บายกันนะ
เอ้นี่แม่น้องซักแรงมัง
ไม่ไม่ไม่บอกแล้ววันเสาร์
อ๋อแล้ว
ไม่
แรงแล้ว
พอแล้วพอ
วันเสาร์
มาวันนู้นมึงมาเลย
จริงๆนะ
นายวันเสาร์
น้องตอมอ๋อเจ
แรงก่อน
จริงๆนะรักทุกคน
มึงเนี่ยแล้ว
ดีเดี๋ยวยังไปเลยผมเป็นสมาธิ